3,2,1การปัดป <two>, <Donald Trump! S 3> ้องในลักษณะของการคร่อมไหนจะคล้ายๆกับการคร่อมนอกนะครับนั่นกหมายความว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่นงานนะครับต่ำกว่าเอวเราจึงสามารถใช้การปัดในลักษณะนี้ได้ เพราะนั้นเนี่ยการปัดลักษณะนี้จะมีประสิทธิภาพมากนะครับถ้าหากว่าเรากดนะครับลงบริเวณเหนือเข่านะครับการปัดป้องในลักษณะนี้จะช่วยลดป้องกันการก้มนะครับหรือการเสียจังหวะจากการยอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเมื่อเราคล่อมในลักษณะนี้นะครับและต้องการต่อสู้ระยะประชิด น,นี้ก็ใช้ได้ของแฟนนะครับโดยอันนี้ขวดพลาสติกนะดได้ขวดพลาสติกเนี่ยแม้เราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะนั้นเนี่ยเราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปีส่วนที่มันเปลาะบางดิวบาตอมน,น,นะครับนะครับนี่คือในส่วนของประการแท็กที่เข้ามาในร่องนิ้วแล้วจับเหมือนกัน ก็เหลือพื้นที่ไว้สําหรับเกี่ยวสําหรับตอกนะเกี่ยวได้ตอกได้หรือตีแล้วล็อกเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวไม่โป้งก็ประกบข้างบนการใช้นะครับการจับของคารมบิขึ้นนะครับแต่ม้่าว่าเรา แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่งหมายความว่าความดุมดันมันเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมาครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาที่คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับทดแทนกันได้นะครับทดแทนกันได้อันนี้